เอาเอาเอาแบนสิบ่หรือเอาหนาหนา
พอได้แล้ว
อันนี้ มันเหลือแต่น่องลายแบบนี้ติ
เออ
มีหางเสียงเลย
เอาใหญ่ๆหรือเอาเนินบาง
แบบใดก็ได้
เอามันใหญ่มันใหญ่โพดมันได้น้อย เอาสิ
อันนี้มันเป็นคล้ายๆเป็นริ้ว
เป็นก้อนแยกดิน่ะ
แม่น
ก่อนแยกบ่
มันน่าจะเป็นก้อน
มันก่อนใหญ่โพด
ก็นั่นล่ะอันนั้นล่ะเขาเอามาเฮ็ดกินนะ
ก้อนตัวนั้นเราของดีอ่ะตัวนี้
แม่น
มันก่อนใหญ่ติ
นะมัน บ่ค่อยอันนี้ มันต้องมีคุ้มๆมันฟัน
เอาหั่นเป็นสีแล้วเนาะเอาเสียเนาะ แยงเสียเนาะ
เออ
ว่ากระเทียมก้อนใหญ่หลายมันได้น้อย
วะ นี่ซ้ำเก่าหั่นตั่ว
มันเอามี
ต้นอะไรสำเนียงพอดีนี่
มีดหลวงคมฟันเนาะ
เนี่ย
สุดยอดเลย
เนี่ยสำเนียงพอดีนี่เข้ามานี่
บ่แล้วยามมันสิแตกออกหมุนคือกันเด้อ
ว่า
แม่น เด้
มันเป็นตอนเดียวเนาะ
แม่น
ตอนเดียวแค่นี้
อิหยัง อืม
ทำไงแสบท้องนะ